สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast วันนี้อาจารย์ภากรกัจฉลีพาเราไปที่เมืองจีนเหมือนกับที่ทำมาทุกสัปดาห์ครับ แต่สัปดาห์ที่ ผ่านมานั้นมีภาพที่น่าตื่นเต้นจากจีนมาก คือวันเมเดย์วันกรรมกรนั้น ผู้คนล้นหลามท่วมท้นจริงๆ ไปไหนมาไหนนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะขับเคลื่อนกันอย่างไร ดูสถานีรถไฟดูสนามบิน ดูที่สาธารณะทั้งหลายแหล่นั่นปีนี้คึกคักเป็นพิเศษหรือเปล่า และมีอีก สองสาม เรื่องที่อาทิตย์นี้ผมคิดว่าน่าจะชวนอาจารย์กัจฉลีคุยก็คือเรื่องรถไฟฟ้า อี วี นโยบายจีนล่าสุดเป็นอย่างไร รวมไปถึงกรณี TikTok ที่ทางอเมริกาพยายามจะกดดันให้บริษัท ByteDance ขายหุ้นออกในอเมริกา มิฉะนั้นจะถูกแบนใน เก้า เดือนนี้ ทางรัฐบาลจีน มีปฏิกิริยาเรื่องนี้อย่างไรน่าสนใจมากจะสู้กันในอีกเวทีหนึ่งหรืออย่างไร สวัสดีครับ อาจารย์ภากรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ เป็นไงเอาว่าไปเที่ยวที่ไหนมาหรือเปล่าครับ วันเมเดย์อาจารย์
ครับอ่าจริงๆ เมเดนะครับผมก็ผมก็อยู่
อืม
ในเมืองผมเนี่ยแหละครับแล้วก็ไป
ครับ
ใกล้ๆนะครับผมซึ่งก็จริงๆต้องบอกว่าก่อนเมเดเนี่ยนะครับมีโอกาสได้นะครับไปต่างเมืองแล้วก็ไปงานมอเตอร์โชว์นะครับที่ปักกิ่ง
อืมฮึ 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 อืมฮึ
นะครับก็จะได้เห็นในส่วนของอ่า
อืม อืม
ผู้คนนะครับไปทั้งที่งานมอเตอร์โชว์แล้วพอกลับมาที่เมืองเหอเฟยที่ผมอยู่เนี่ยในช่วงของเมเดเนี่ย
อืมฮึ
ก็ได้เห็นคนออกไปเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกัน
ครับ อืมฮึ
นะครับผมโดยเฉพาะใน
อืม
เมืองที่เรียกว่า ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือเป็นระดับอำเภอ
เออ
นะครับผมก็เห็นคนเริ่มเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับคือต้องบอกแบบนี้เลยว่าคือมันก็สอดคล้องกับตัวรายงานที่ทางการจีนนะครับได้รายงานออกมา
ครับ อืมฮึ อืมฮึ ครับ
ว่าในวันแรงงานปีเนี้ยนะครับมันกลายเป็นว่า
อืมฮึ
อ่าคนจีนอ่ะเริ่มมีพฤติกรรมแบบใหม่ในการท่องเที่ยวในประเทศของตน
อืมฮึ
ก็คือว่าเขาจะหลีกเลี่ยงเมืองที่เป็นเมืองที่ฮิตอยู่แล้วนะครับผม
อืมฮึ อืมฮึ
แล้วไปเมืองรองๆรวมถึงเมืองต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะ
อืมฮึ
เมืองในระดับอำเภอนะครับสมมุติว่าผมอยู่ที่เหอเฟยเนี่ยนะผมก็อาจจะเลือกไปเที่ยวในอำเภอรอบนอกมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
นะเพราะว่าไม่อยากจะไปเบียดเสียดในเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นหนานจิงนะครับเซี่ยงไฮ้ฉงชิ่งปักกิ่งเพราะอันนี้รู้อยู่แล้วว่าคนเยอะมาก
เยี่ยมมากใช่
คือเยอะถึงขนาดที่ว่าบนโลกโซเชียลจีนเนี่ยมีแฮชแท็กนะครับว่า
อืม
ฉันไม่เอาอีกแล้วในการแบบเที่ยวช่วงเทศกาลเพราะว่าคนเยอะมากๆเยอะมากจริงๆครับ
อืม ครับ
นะครับอย่างอย่างผมดูในคลิปบน TikTok จีนเนี่ยนะครับบนโตอินของจีนเนี่ยนะครับผมก็ได้เห็นว่าคนจีนไปเที่ยวที่ฉงชิ่งนะครับผมโอ้โหคนเยอะมากๆนะครับรวมถึงที่เซี่ยงไฮ้เองอะไรเองที่ปักกิ่งนะครับก็เยอะอยู่แล้วนะครับอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วสองห้าหกหกเนี่ยในช่วง
อืม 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 ครับ ครับ อืม อืม
เอ่อ Labor Day เนี่ย ผมได้ไปเที่ยวที่หางโจวนะครับแล้วก็หนานจิงซึ่งเป็นสองเมืองที่เยอะที่คนไปเที่ยวเยอะอยู่แล้วแล้วหางโจวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหคือแบบเยอะมากๆจนถึงขั้นที่ว่าผมไม่สามารถลงรถไฟใต้ดินใน
อ่า อืม
สถานีที่จะไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าซีหูนะครับหรือว่าเป็น ทะเลสาบซีหูของหางโจวได้โดยตรงแต่ต้องเลยไปอีกสถานีหนึ่งแล้วค่อยเดินนะครับอันนั้นคือปีที่แล้วนะครับแล้วผมก็ลองเช็คในโลกออนไลน์ก็เป็นคล้ายๆเดิมเลยปีนี้ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าถึงขั้นนะครับบนเวยป๋อของจีนบนโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยมีการเขียนกันเลยว่าฉันจะไม่เที่ยวในช่วงเทศกาลแล้วเพราะคนมันเยอะจริงนะครับผม
ไม่ได้ละ <laughs> เออ ครับ อืม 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 อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็หาเมืองรองเที่ยวมากยิ่งขึ้น
อืม
โดยตัวเลขจากสื่อจีนและทางการจีนที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ระบุว่าในการ
อืม
ไปเที่ยวในเมืองระดับอำเภอหรือว่าเคาน์ตี้ของจีนเนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นหกเท่า หกเท่าเลยนะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งเป็นข้อมูลจากแพลตฟอร์มที่เรียกว่าเมถวนนะแพลตฟอร์ม
อืม
เมถวนคืออะไรคือเป็นแพลตฟอร์มไลฟ์สไตล์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากในจีนคือมีทั้งในส่วนของรับซื้อดีลคูปองต่างๆมีดูรีวิวท่องเที่ยวต่างๆดูรีวิวร้านอาหารมีในลักษณะของที่เป็น
อืม อืม ครับ
Delivery อะไรต่างๆด้วยดังนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มไลฟ์สไตล์เนี่ยคือใหญ่มากนะครับเรียกว่าเมถวน
วิทยุ อืม วิทยุของกรมประชาสัมพันธ์
นะครับผมซึ่งก็ระบุออกมาว่ามีข้อมูลตรงเนี้ยคือสูงรับมากกว่าหกเท่าเลยในส่วนของคนจีนไปเที่ยวในอำเภอ
อืม
มากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้ว
ครับ
มากไปกว่านั้นครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่
อืม
ทางธรรมชาตินะครับผมรวมถึง
อืม
ในเมืองอย่างที่ผมบอกในเมืองต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่คุณทักษิณเลือกไม่ออกทีวีนะครับ อืมอืม
และมันก็คือต้องบอกว่าสอดคล้องกับอะไรสอดคล้องกับนโยบายที่ทางจีนเนี่ยทำมาเป็นสิบปีแล้ว
อืม
ในช่วงที่เขาทำในส่วนของการที่เรียกว่านำพาคนจีนออกจากความยากจน
อืม
นะครับผม
อ่า อืม
ซึ่งในตัวนโยบายเนี่ยทางจีนเขาก็มุ่งเป้าไปที่ในส่วนของตัวต่างจังหวัดเมืองภูเขาอำเภอเล็กๆต่างๆ
อืม อืม
เพื่อที่จะยกระดับผู้คนให้มีอาชีพที่ยั่งยืนให้มี
อืม อืม
นับรายได้ต่อหัวที่เพิ่มขึ้นซึ่งหนึ่งในนั้นที่เขาทำคืออะไรครับเขาก็ดูว่าในแต่ละท้องที่มีจุดเด่นอะไร
อืม
แล้วก็ทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอย่างเช่นในหลายพื้นที่อำเภอต่างจังหวัดของจีนนะครับเขาจะมีจุดเด่นในส่วนของทางธรรมชาติ
ครับ อืม
นะครับผมดังนั้นเนี่ย ก็ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเชิงนิเวศ
ครับ ครับ
เราก็เลยได้เห็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วพอมีกระแส
อืม อืม
แบบนี้ว่าเฮ้ย ไปเที่ยวนะครับตามเมืองใหญ่ๆช่วงอ่า
อืม
หน้าเอาคือหยุดยาวแบบเนี้ยคนมันเยอะมากเลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าทางรัฐเองก็พยายามที่จะนำเสนอว่าถ้างั้นก็ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเมืองรองนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในสื่อจีนต่างๆเนี่ยก็เริ่มนำเสนอในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเล็กๆมากยิ่งขึ้น
ครับอืม อืม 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 อืม
ซึ่งมันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งตามนโยบายของเขาเพื่อที่จะให้มันมีในเรื่องของการกระจายรายได้ นะครับ
อืม
และถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเลยนะครับผมมันสะท้อนอะไร มันก็สะท้อนว่าอย่างที่เราเคยคุยถึงปัญหาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆของจีนรวมถึงตัวปัญหาด้านเศรษฐกิจของจีนที่มีมาตั้งแต่ช่วงโควิดและหลังโควิดเป็นต้นมา
อืม อืม อืม
ทำให้รัฐบาลท้องถิ่น ในหลายเมืองของจีนโดยเฉพาะเมืองนะครับ
อืม
รองๆนะครับชั้นสามชั้นสี่เนี่ย
อืม
ประสบปัญหาขาดรายได้เพราะ จี ดี พี ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับรายรายได้ของเขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่มาจากอสังหาริมทรัพย์ด้วยซ้ำในบางท้องถิ่นเนี่ยสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากการให้จัดสรรที่ดินในส่วนของทำอสังหาริมทรัพย์ต่างๆแต่กลายเป็นว่าพอมันมีปัญหาเรื่องอสังหารายได้ก็หาย
เออ อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ที่สามารถกระตุ้นได้ก็คือเรื่องของสายท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการบริโภคในประเทศเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ไปด้วยกันนะครับอันเนี้ยคือเราไม่ได้เอาวิเคราะห์อย่างเดียวนะว่าเฮ้ยมันมีเทรนแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเข้าไปดูลึกจริงๆอ่ะไอ้เทรนที่มันเกิดขึ้นมันก็สื่อมาจากทางสื่อหลักของจีนเองหรือทางภาครัฐก็เริ่มมีการนำเสนอนะครับทางเลือก
อืม อืม
option ในการเที่ยวแบบนี้เพิ่มขึ้นด้วย
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้มีการกระจายรายได้แบบนี้นะครับผม
อืม
แล้วถ้าดูตามข้อมูลที่มีอีกนะครับ
อืม
มันกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ว่า อ่าไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับในตัวอำเภอเล็กๆหรือเมืองเล็กๆเนี่ยแต่ทำให้พวกบริการหรือเรียกว่า
อืม อืม
service หรือร้านค้าต่างๆนะครับ retail ร้านค้าปลีกต่างๆในท้องถิ่นเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ก็เริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้คือนะครับคือจากข้อมูลของทางการจีนที่ออกมาในช่วงนี้เลยนะนะครับผมโดยเฉพาะร้านกาแฟ
เออ
อันนี้น่าสนใจ ซึ่งผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ
ครับ
เรื่องของร้านกาแฟทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องนี้
ครับ
เพราะเราอาจจะเคยมีภาพจำว่าจีนเป็นเมืองแห่งชา
เออ
นะครับผม
อืม ใช่เออใช่
อ่ะรู้ไหมครับว่าตอนเนี้ย
เมืองแห่งชาติแต่ว่าทำไมกาแฟถึงตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ใหม่หรือยังไง
ใช่ครับ คือจริงต้องบอกว่าตอนนี้จีนเองเนี่ยกำลังปลุกปั้นให้พื้นที่นะครับการ
อืม
ปลูกชาเองหรือเมืองที่จุดเด่นเรื่องของชาเองอย่างเช่นนะครับที่
อืม อืม
ทางใต้ของจีนอย่างนะครับเขื่อยุนนานแล้ว
อืม อืม
หรือหรือเราเรียกหยุนหนานเนี่ย
อืม
ก็ปลูกกาแฟได้เพิ่มมากขึ้นเพราะถือว่าเป็นในส่วนของไปดับเทรนด์โลกนะครับแล้วตอนนี้คนจีนเองก็หันมาดื่มกาแฟกันมากขึ้นเพราะถือว่าเป็นวัฒนธรรมแบบสากล ซึ่งตรงนี้จีนเห็นโอกาสก็เลยพยายามที่จะกระตุ้นในตรงนี้นะครับผมและข้อมูลที่ออกมาในช่วงนี้เลยเนี่ย
อืม
การบริโภคกาแฟในหัวเมืองรองๆในเมืองอำเภอเล็กๆเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นอะไร
อืม อืม
เราก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาของทางจีนเนี่ยเขาก็ดูเทรนด์ด้วยนะครับผมว่าอะไรเป็นเทรนด์ของทั้งของโลกแล้วก็สามารถที่จะกำลังเข้ามาในประเทศเขา
อืม อืม อืมอืม อืม
นะครับแล้วมันมันก็เลยมีในเรื่องของการ สะท้อนออกออกออกแบบนี้แล้วพอผมบอกว่าตัว Coffee Industry ในเมืองระดับตัว County หรือว่าอำเภอในจีนเนี่ยเติบโตเติบโตแค่ไหน ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เติบโตประมาณหนึ่งถึงสองเท่านะครับคือก็คือปีต่อปีซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็
อืม อืม เออเออ อืมอืม
ก่อให้เกิดอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมาว่าในตอนเนี้ย
อืม
ทางจีนเองอ่ะพอเจอปัญหาในเรื่องของตัว
อืม
ภาคอสังหาริมทรัพย์ ก็เลยพยายามที่จะกระตุ้นในเรื่องของการบริโภคในประเทศ
ครับ อืม
นะครับผมแล้ว อีกอันหนึ่งที่เราเคยคุยกันมาก็คือว่า ถ้ามองลงลึกลงไปเนี่ยภาคอสังหานะครับอย่างเช่นในเรื่องของตัวอ่าคอนโดหรือที่พักหรือนะครับบ้านต่างๆเนี่ยยูนิตที่มันเหลือมากๆเลยมันเหลือตรงไหนมันเหลือในเขตหัวเมืองชั้นรองๆเพราะที่ผ่านมาในตอนที่นะครับอสังหาจีนนะบูมนะครับผมในช่วงที่มีนโยบายแก้จนด้วยทำให้เม็ดเงินของทางการเนี่ยไปลงในเมืองรองๆค่อนข้างเยอะทาง
อืม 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 อืม
พวก developer ต่างๆก็เห็นว่าเป็นโอกาสในการที่จะขยายไปตรงนั้นมันเลยทำให้ราคามันเกินมัน overprice แล้วมันเกินไปกว่า
เออ
demand จริงๆนั่นหมายความว่าภาคอสังหากระทบตัวท้องถิ่นในพวกเมืองเล็กๆค่อนข้างมากเพราะว่าในพวกหัวเมืองขนาดใหญ่อย่างเช่นแบบปักกิ่งนะครับเซี่ยงไฮ้หนานจิงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม อืม
มันยังมี potential ในส่วนของการขายบ้านเพราะ demand มันยังโอเคอยู่ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นเมืองในส่วนของเมืองคนทำงานเมืองพวก ซี บี ดี อะไรพวกนั้นอยู่แล้วถูกไหมแล้วแต่พอมาเป็นพวกหัวเมืองชั้นรองๆเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
เพื่อสูงเกิน demand จริงๆนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นความพยายามของทางภาครัฐเองรวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นเองที่จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ในการเพิ่มรายได้ที่มาทดแทนนะครับในเรื่องของภาคอสังหาที่มีปัญหานะครับผมนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นว่าทำไมตอนนี้เวลาเราเข้าไปดูสื่อต่างๆสื่อหลักของจีนนำเสนอในส่วนของการเที่ยวระดับเคาน์ตี้หรือหัวเมืองชั้นรองๆนะครับระดับอำเภอในจีนและก็พยายามที่จะส่งเสริมให้ตรงนี้เพื่อที่จะเอาเม็ดเงินเข้าไป
ครับ อืม อืม อืม
ในตรงนั้นด้วย
ครับ อืมนี่แหละครับตรงนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันคือเทรนด์แนวโน้มใหม่ที่เราต้องจับตามอง เรื่อง อี วี น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นยังไงครับล่าสุดนี่อัปเดตกันหน่อยครับคนไทยสนใจมาก
อืม ครับ
อี วี ตอนนี้แนวโน้มนี่พุ่งแรงกว่าที่เราเคยคาดคิดเลยครับที่เมืองจีนล่าสุดสถานการณ์เป็นเช่นไรครับ
ครับก็โดยส่วนตัวนะครับผมที่ผมไปงานออโต้โชว์นะครับผมที่ปักกิ่งโดยตรงนะครับ
อืม อืม
ซึ่งงานเปิดให้กับ Public เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงนะครับ
อืม
วันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือ สี่
อืม
พฤษภาคมนะครับซึ่งต้องบอกว่าด้วยพอไปเห็นด้วยตัวเองเนี่ยก็รับรู้ได้โดยทันทีครับว่ามันก็เป็นไปตามนโยบายของทางภาครัฐ
อืม ครับ
ก็คือโดยตาเปล่าที่เรามองเนี่ยนะครับเกินครึ่งเลยแหละก็คือเป็น
ครับ
อี วี แล้วแบรนด์จีนคือเยอะมาก
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเขาต้องการเน้นในเรื่องของตัว อี วี นะครับผมแล้วก็ตัวแบรนด์จีนของเขา
อืม อืม ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีบทความจากสื่อหลักของจีนเนี่ยออกมาในช่วงเวลาเดียวกันเพราะว่าก็เป็นช่วงที่ทางอเมริกาเองนะครับ
อืม อืม
ก็มีประเด็นในเรื่องของนะครับตัว
อืม
ภาวะการผลิตที่ล้นเกินนะครับของจีนในส่วนของ
อืม
อี วี ถูกไหมซึ่งทางจีนก็โต้ตอบว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเติบโตของทั่วโลกเลยในตลาดของ อี วี ดังนั้นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจีนจะพัฒนาได้เยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีรูมในการพัฒนาอีกมากเลยนะครับผมแล้วใน งานออโต้โชว์เนี่ยเราก็เลยได้เห็นว่าทั้งแบรนด์จีนแล้วก็มี
อืม
global brand ต่างๆเนี่ยก็จัดแสดงในส่วนของตัวอี
อืม
วี นะครับ
อืม
ซึ่งข้อมูลที่เผยออกมานะครับล่าสุดเนี่ยนะครับในงานออโต้โชว์นะครับที่ปักกิ่งเนี่ยมีในส่วนของตัวเกิน
อืม
หนึ่งร้อย โมเดลนะครับที่เป็นโมเดลใหม่รุ่นใหม่ๆเนี่ยมาเปิดตัวภายในงานนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวที่มันเป็นแบบพลังงานใหม่เนี่ยนะครับผม ประมาณเกือบสามร้อยกว่าคันนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่ท
อืมอืมี่
เอามาในการอ่าในในงานครั้งนี้นะครับผมซึ่ง แต่อีกอันหนึ่งที่ต้องจับตามองก็คือว่าในงานออโต้โชว์เนี่ยนะครับคือเทสลาไม่ได้ร่วมนะ
ครับ
นะครับผมคือคือเทสลาไม่ได้ร่วมแต่
ครับ อืม
ผู้ก่อตั้งเทสลาก็คือ ซี อี โอ เทสลาก็คืออีลอนมัส
ใช่เขาไปโอ้อีลอนมัสก์ไปเจอกับนายกหลี่เฉียงเลยนี่อืม
เดินทางไปที่ ต้องครับ ต้องครับ คือเดินทางไปที่ปักกิ่งในช่วงเวลาที่ออโต้โชว์นะครับกำลังอยู่นะครับแล้วคือเป็นการเดินทางที่ไปปุ๊บปั๊บแล้วกลับปุ๊บปั๊บด้วยนะประมาณวันเดียวเองนะครับผมก็คือเขาก็นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปแล้วก็กลับนะครับผมแต่ว่าเขาก็ได้คุยกับในส่วนของนายกรัฐมนตรีของจีนนะครับรวมถึงได้คุยกับในส่วนของอ่า
อืม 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 เออ อืมอืม
คนที่ดูแลในเรื่องของการส่งเสริมธุรกิจระหว่างประเทศของทางหน่วยงานในจีน นะครับผมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีการคาดการณ์กันว่าในการไปคุยครั้งเนี่ยเขาก็ต้องการคุยในเรื่องของที่ว่าจะผลักดันเทคโนโลยีในส่วนของตัวขับขี่อัตโนมัติของเทสลาเข้าไปในจีนด้วยนะครับเพราะว่าในจีนตอนนี้นอกจากการเติบโตของ
อืม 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 เออ
อี วี แล้วเนี่ยนะครับในส่วนของตัวการขับขี่แบบไร้คนขับเนี่ยนะครับแบบอัตโนมัติเนี่ยของจีนเนี่ยก็กำลังเติบโตด้วยเช่นกัน
ครับ มาแรง มาแรงเนอะ
ซึ่งใช่ครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่มันเป็นของจีนเองนะครับอย่างเช่นหลักๆที่ผมได้ไปเห็นในงานออโต้โชว์เลยเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของ
อืม
มันจะมีนะครับคือแบรนด์จีนหลายแบรนด์เลยเนี่ยที่เป็นลักษณะของที่เรียกว่า
อืม
joint venture แล้ว joint venture อะไรก็คือ
อืมอืม
บริษัทผู้ผลิตรถยนต์เขา joint venture กับบริษัทที่ provide เรื่องของเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่นในส่วนของนะครับมีแบรนด์ที่นะครับป่ายตู้นะครับร่วมมือกีรี่นะครับผมในส่วนของออกตัว
อืม
อี วี นะครับโดยที่ใช้ระบบ เอ ไอ แล้วก็ระบบขับขี่อัตโนมัติของ ป่ายตู้ในขณะที่อีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็เป็น
อืม อืม
joint venture เหมือนกันนะครับผมระหว่างตัวแบรนด์นั้นกับตัวหัวเว่ยในการที่เอาระบบของหัวเว่ยมาใช้ทั้งในส่วนของ
อืม อืม
เอ ไอ แล้วก็ในส่วนของตัวอัตโนมัติเห็นไหมครับตอนนี้มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการพัฒนาตัว อี วี หรือตัวพลังงานใหม่แล้วแต่ว่ามันมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาด้วยเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าพอเราพูดถึง
อืมอืม อืม
อี วี อ่ะผมเชื่อว่าภาพจำของหลายคน
อืม
ไม่ได้จดจำในมุมที่ว่ามันเป็นพลังงานใหม่อย่างเดียวแต่จดจำในในสิ่งที่ว่ามันจะต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ในยานยนต์นั้นด้วยถูกไหมครับ อันเนี้ยมันก็คือสิ่งที่มันมีในส่วนของช่องในการพัฒนาดังนั้นเนี่ยอีลอน
อืม
มัสก์เนี่ยนะครับก็เลยบินไปนะครับผมก็มีการพูดคุยนะครับกับในส่วนของนายกรัฐมนตรีจีนแล้วก็มีการ
อืม อืม อืม
ที่เรียกว่า คุยกันว่าก็ทางจีนก็เปิดกว้างในส่วนของนะครับการลงทุนซึ่งอีลอน
อืม
มัสก์ก็หยอดคำหวานครับ
ครับ
ว่าก็จะลงทุนในจีนต่อไปแล้วก็มองว่าดีใจมากๆ
เออ
happy มากที่เห็น
อืม ครับ
อี วี จีนพัฒนาสู่ระดับโลก
เออ
ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นคำที่มองว่าเป็นการหยอดคำหวานอย่างเดียวแต่ถ้าเราวิเคราะห์
อืม
ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
อืม
แล้วเทสลาเป็นของใครครับ
ครับ
อีลอนมัสก์ซึ่ง
อืมใช่
เป็นอเมริกันถูกไหมนะครับถือว่าเป็น
อืม
บริษัทอเมริกันซึ่ง ทางจีนกำลังเผชิญปัญหาในส่วนของอเมริกานะครับมีการที่เรียกว่ากำลังจะออกกฎหมายในส่วนของที่สนับสนุนนะครับการพัฒนา อี วี ของอเมริกาเองโดยที่ไม่มี อี วี จีนอยู่ด้วย แล้วก็ตอนนี้ทางจีนเองก็มีในส่วนของการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากทางอเมริกา
อืมอืม
ในประเด็นเรื่องของภาวะเกาหลีที่ล้นเกินต่างๆนู่นนี่นั่นซึ่ง
อืม
อีลอน มัสก์เป็นอเมริกันก็จริงแต่มองว่าของจีน ดีแล้วนะครับมีการพัฒนาแบบนี้นะเพราะอะไรครับเพราะถ้าเรามองกันตามตรงอีลอนมัสก์รู้ครับ ว่าตลาดจีนเนี่ยนะครับผมยังมี room ให้เขาสู้อยู่
อืม
นะครับแล้วตอนนี้เขาอาจจะเพลี่ยงพล้ำก็ได้ให้กับแบรนด์จีน
อ่า
แล้วยอมรับกันตามตรงก็คือว่าตัวตลาดของจีนเองเนี่ย
อืม
อี วี เนี่ยถือว่าเป็นตลาดอันดับสองของโลก
อืม
นะครับผม
อืมอืม
ซึ่งในอเมริกานะครับเทสลาอาจจะมีในส่วนของตัวอิ่มตัวในส่วนของตัวตลาดตรงนั้นแต่ในส่วนของที่จีนเนี่ยนะครับตลาดเนี่ย
อืม อืม
นะครับผม ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่ากำลังจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วเพราะว่าหลายแบรนด์แข่งขันกันเยอะมากเลยนะผม
อืม ใช่
คือ มันผ่านในช่วงของ early stage ไปแล้วนะครับผมตอนนี้มันคือ
อืม
growth นะครับมี competitor เยอะแยะมากมายเลยจนหลายคนมองว่า
อืม อืม
มันอาจจะ กำลังถึงขึ้น major stage ก็คืออิ่มตัวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของที่มันเป็นพวกนะครับไม่ว่าจะแบตเตอรี่นะครับผมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
อืม
ที่เป็น environment ที่สนับสนุนในส่วนของตัว อี วี มันยังมีโอกาสพัฒนาอยู่ ดังนั้นผมมองว่า
อืม อืม
ตัวอีลอนมัสก์ก็มองในจุดนี้ครับนะครับ
อืม
และไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าตัวเทสลาในจีนเองไม่ได้ผลิตเพื่อขายในจีนอย่างเดียวแต่มีส่งออกด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันก็คือสิ่งที่ผมว่าเขากำลังมองในตรงนี้อยู่ว่าเขาก็ต้อง มีการพึ่งพาตลาดจีนต่อไป
อืมนั่นแหละ นั่นแหละเราเห็นตัว อีลอนมัสก์ไปเจอกับผู้นำจีน เราเห็น Apple ซี อี โอ อืม ทิมคุกก็ไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เรายังไม่เห็น Microsoft ใช่ไหมที่มาอาเซียนเนี่ยมายัง Microsoft ไปจีนยังครับ ยัง
อ่า Microsoft เหมือนจะยังไม่ได้ไปนะครับผม
ครับ ครับอืม การแข่งขันก็จะมีทางตะวันตกมากขึ้นแต่ถ้าเราเห็น อีลอนมัสก์เราเห็นทิมคุกไปเนี่ยก็แปลว่า ธุรกิจเขามองจีนแบบหนึ่งการเมือง
คือครับ
อืม
คือต้องบอกแบบนี้ครับคุณอาคือในช่วงเนี้ยในค
อืมื
อในช่วงปีเนี้ยนะครับ
อืม
ทาง Microsoft ยังไม่ได้ไปแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับไปแล้วนะ
ใช่
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผม
ครับ อืม
บิลเกตเนี่ยนะครับผมเพิ่งจะไปเยือนนะครับจีนเมื่อประมถ้าจำไม่ผิดน่าจะมิถุนาปีที่แล้วนะครับผมแต่ว่า
อืม ครับ
ใน ในช่วงเวลา
อืม
ช่วงเดือนเนี้ยที่เขามาเยือนอาเซียนเนี่ย
ครับ
เหมือนจะยังไม่ได้ไปจีนนะครับ
ครับ อืมใช่แต่ว่าบิลเกตส์ไปนานแล้วล่ะผมจำได้ว่าสิบกว่ายี่สิบปีด้วยซ้ำไป
อ่า
ไปตั้ง
ครับครับ
เอ่อสถาบันอบรมก่อน ไป
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี ก่อนนะครับ
ครับ
วิจัยพัฒนาก่อนฉะนั้น บิลเกตส์ก็ไปนานตั้งแต่ต้นจะว่าไปแล้วแต่ Microsoft รุ่นนี้ รุ่นสัตยา ก็คงจะต้องไปตามลูกต่อ เอาละเรื่อง
ครับ
TikTok TikTok นี่ยังไม่หายร้อนนะครับที่อเมริกาหลังจากที่กฎหมายผ่านทั้งสองสภาแล้ว ให้เวลา เก้า เดือนที่จะให้บริษัท ByteDance เนี่ยขายหุ้น TikTok ออกมิฉะนั้นจะถูกแบน ที่เมืองจีนนี่เขานี่เรียกว่าขึ้นมาปกป้องตั้งแต่ระดับชาติมาเลยใช่ไหมครับ ระดับการเมืองเลยใช่ไหมครับ
ครับจริงๆต้องบอกแบบนี้ครับคุณอาว่าจริงๆในประเด็นทั้งในส่วนของ
อืม
TikTok เนี่ยนะครับผมอ่าทั้งอ่าในในจีนเองและอเมริกาเองเนี่ยร้อนแรงมาตลอดครับซึ่งต้องบอกว่า
อืม
TikTok เนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่นะครับทางอเมริกาเองก็มีการออกกฎหมายในส่วนของการให้ความช่วยเหลือทางทหารนะครับกับไม่ว่าจะอิสราเอลนะครับยูเครนแล้วก็รวมถึงไต้หวัน
อืม อืม
นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยจีนก็เลยออกมาต่อต้านในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับกับประเด็นนี้นะครับซึ่งในประเด็นของ
อืม อืม
TikTok เนี่ยนะครับผมจริงๆทางจีนเนี่ยก็ออกมาแสดงจุดยืนนะครับว่าก็คือเป็นการเลือกปฏิบัติแล้วก็ใช้คำว่ากลั่นแกล้งนะครับในส่วนของบริษัทจีนนะครับในตรงนี้
อืม อืมอืม อืม
แล้วรวมถึงตัว ผู้บริหารของ TikTok เองเนี่ยนะครับก็ออกมายืนยันว่าจะไม่ยอม นะครับผมในส่วนของทำ
อืม
ทำตามตรงนั้น และ
อืม
ก็มีหลายฝ่ายนะครับก็ออกมาวิเคราะห์เหมือนกันว่าเอ๊ะ ในส่วนของนะครับกรณีของ TikTok เนี่ยทางการจีนทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยมีการออกมาตอบโต้ที่น้อยกว่าในสมัยของตัวหัวเว่ยหรือเปล่าในช่วงของที่มีข้อพิพาททางการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาในในช่วงก่อนโควิดนะครับผมซึ่งอันเนี้ย
อืม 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 อืม
จากการวิเคราะห์ของผมแล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจริงๆต้องบอกแบบนี้ครับว่า
อืม
ในมุมหนึ่งเนี่ยคือทางจีนค่อนข้างมั่นใจ
อืม
ว่านะครับจะสามารถที่จะ คุมในตรงนี้ได้คืออย่างน้อยคุมในส่วนของ TikTok ได้ว่าจะไม่มีการขายให้กับบริษัทในอเมริกา
อืม อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆตัวบริษัทแม่ในจีนผมว่าได้รับผลกระทบแน่นอน
อืม อืม อืม
นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะถ้าสมมติว่ามีการยอมขายไปนั่นหมายความว่าเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆของจีนอาจจะมีการหลุดรวมถึงตัวข้อมูลต่างๆในตรงนี้
ใช่
ผม
ใช่
ผมผมคิดว่าทางทางทางการจีนค่อนข้างมั่นใจว่าทางบริษัทแม่ของ
อืม
TikTok ในจีนเนี่ยนะครับ ByteDance เนี่ยรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมว่าถ้ายอมตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา
อืม
ถ้ายังถ้ายังจำกันได้นะนะครับผมในส่วนของในช่วงอ่าเมื่อเอ่อคือสองสามปีก่อนเนี่ยทางอาลีบาบาเองนะครับหรือว่า
อืม
Tencent เองอะไรอย่างเงี้ยก็เคยมีกรณีในส่วนของนะครับการถูกกดดันจากทางการด้วยเหมือนกันนะครับถ้ายังจำกันได้เนาะในกรณีของในส่วนของต้อง มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมต่างๆไม่ได้มีการผูกขาดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าคือต้องยอมรับว่าสื่อในจีนเนี่ยนะครับผมก็มีการถูกควบคุมโดยทางการถูกไหมครับ
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ย
อืม
คือเขามีกฎหมายควบควบคุมในตรงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าสามารถที่จะคุมตรงนี้ได้และในหลายมุมมองเนี่ยบางคนมองว่าเอ๊ะที่อาจจะไม่ได้มีการตอบโต้นะครับอย่างรุนแรงเหมือนกับตอนที่หัวเว่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าสเกลมันอาจจะ
อืม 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 ครับ
คือต่างนะครับต่างกับวาระกันด้วยเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมในกรณีของตัวหัวเว่ยเนี่ยมันเป็นช่วงที่จีนกำลังพยายามที่จะผลักดันนวัตกรรมของจีนเองจริงๆนะผมเพื่อที่จะสู้กับนะครับผมทางอเมริกาแล้วก็ในส่วนของในตลาดโลกได้ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าหัวเว่ยเนี่ยมีปัญหาถูกแบนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลต่อในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ในเรื่องของตัวภาพลักษณ์ด้วยดังนั้นเนี่ยทางจีนพยายามตอบโต้อย่างเต็มที่
อืม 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 อืมอืม อืม ครับ
แต่ในกรณีของ
อืม
นะครับเผื่อ TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มเองตรงเนี้ยนะครับผมจริงๆต้องบอกว่าในในจีนเองเนี่ยนะครับผมก็
อืม
มีในส่วนของการควบคุมนะครับตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วในเรื่องของเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับผมผมมองว่าจีนอ่ะ
อืม
ก็มั่นใจว่าในส่วนของตัวแพลตฟอร์ม economy ของจีนอะค่อนข้างแข็งแกร่งพอ ถ้าผลสุดท้ายถ้าสมมติ TikTok โดนแบนจริงๆ มันก็อาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ก็คืออาจจะแบ่งขั้วในเรื่องของเทคโนโลยีไปเลยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางจีนเนี่ยนะเขาเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วอย่างเช่นที่เราได้เห็นว่าตัวแพลตฟอร์มต่างๆก็จะพัฒนาเฉพาะในของเขาเลยนะครับและตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่ว่า
อืม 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 ครับ ครับ อืม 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 อืมอืม
จะพัฒนาแล้วใช้ในประเทศเขาอย่างเดียวนะครับแต่ก็เริ่มมีการส่งออกไปยังประเทศอื่นด้วยเหมือนกันซึ่งถ้าสมมตินะครับเผื่อ
อืม
TikTok โดนแบนในอเมริกาแต่ผมเชื่อว่าทั้งบริษัทแม่ของ TikTok และคือทางจีนเองเนี่ยก็มั่นใจว่าก็ยังมีประเทศอื่นที่
อืม อืม
โอบรับ
ครับอืมอืม
TikTok ตรงนี้อยู่ นะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยผมมองว่ามันคือมันต่างวาระกันนะครับกับในส่วนของกรณีของหัวเว่ยด้วยเพราะทำไมถึงเล่าถึงประเด็นนี้ด้วยเพราะว่า
อืม อืม อืม
ถ้าเราไปอ่านทางสื่อตะวันตกเอง
อืม อืม
หรือในสื่อไทยเอง
อืมอืม
ก็เริ่มมีการวิเคราะห์กันแล้วว่าเอ๊ะ ทำไมการ
อืม
action นะครับของทางจีนกับ TikTok ทำไมมันดูอาจจะ
อืม
ไม่ได้หวือหวาหรือไม่ได้
อืม
อ่าเข้มข้นเหมือนกรณีของนะครับหัวเว่ยนะครับ
อืม
ใช่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลย ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับเพราะว่าตราบที่ยังไม่จบก็คือยังต้องดูว่า ท้ายที่สุดจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรบ้าง อาจารย์คิดว่าจะจบแบบไหนลองเดาดู
คือโดยส่วนตัวของผมครับผมมั่นใจนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับผมคือก็ไม่ก็ไม่ได้จะยอมง่ายๆนะครับผมอาจจะอาจจะให้โดนแบนไปในอเมริกานะครับผมในขณะที่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างที่ผมบอกครับก็จะเป็นการ
อืม เออ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของทางจีน
อืมอืม
ก็คืออาจจะมีการใช้เหตุผลตรงเนี้ยมีการแบ่งขั้วทางเทคโนโลยีไปเลยนะครับผมแต่อาจจะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ทำให้ตัวบริษัทแม่ของนะครับเผื่อ TikTok อาจจะเสียผลกระทบเหมือนกัน
อืมอืม
ในเรื่องของนะครับเพราะต้องบอกว่าอเมอเมริกาก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะครับแต่อย่างที่ผมบอกคือว่าถ้าสมมติว่าไบเดนเนี่ยยอม
ใช่ อืม
ในส่วนของขายตรงนั้นไปอะผมว่าอาจจะมีปัญหาในประเทศ
อืม อืมอืมใช่เลยครับนี่แหละครับต้องขอบคุณอาจารย์มากที่อัปเดตเราทุกประเด็นที่เป็นข่าวกระแสที่เมืองจีนสำหรับสัปดาห์นี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ภากรครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.